สนับสนุนโดย สวัสดีครับชาวหนีเที่ยว กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมและคุณนาตาลีครับ จะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารกันที่ยอดเขามอยวะเลย จากนั้นนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมสนุกๆกลางหิมะที่ Rusutsu Resort ส่วนที่นั่นนะครับจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง ต้องติดตามครับ รับรองได้อย่างเดียวว่าสนุกแน่นอน สนับสนุนโดย Corolla Altis ใหม่ So excited.
หนาวเลยลงมา
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว สวัสดีครับ
อ้า
สวัสดีค่ะข้างบนวิวสวยไหมคะ
วสวัสดีค่ะ
สวย
โหสวยมาก
โอ้ดี
แล้ว
สวยมาก
มาก
ก็หนาว
หนาว
โอเคมาก
มาก
มาก
นะมากใช่ไหมคะ
ไม่ เดี๋ยวถามหน่อยได้ไหมคือ อยากรู้ว่าแถวนี้มีอะไรกินไหม
อ่ะโอเคค่ะเมื่อกี้แนะนำให้นะคะที่นี่วิวสวย
เหรอ ที่เนี่ย
ใช่ค่ะอันดับที่สองของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เฮ้ย
วิวสวยอันดับที่สองของ
บังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช
ประเทศญี่ปุ่น
่ ได้อาหารก็อร่อยค่ะแต่ว่ามิกิไม่รบกวนด้วยดีกว่าค่ะ
อ๋อโอเค โอเค
ใช่แล้วอยากให้สวีทคังค่ะ
โอ้
อ๋
ย
น่ารักไปนะมิกิคุณมิกิก็นั่งอยู่แถวนี้เหรอคะ
ย
ค่ะใช่ค่ะซื้อค่ะ
ร้านไหนคะที่พูดถึง
ได้ร้านไหนอะครับ
ที่นี่นะคะ
คุณมิกินำเลยดีกว่าค่ะ
เอานี่ตรงนี้เลยเหรอ
อ่ะใช่ค่ะร้าน Jewels ค่ะ
อ๋อ
ไหนคะ
ร้านชื่อ Jewels
ร้านนี้
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในร้าน Jewels เรียบร้อยแล้วที่เมื่อกี้มิกิแนะนำเรา
ใช่แต่มิกิแนะนำทั้งทีน่าจะดีนะพี่ฟุกแล้วก็เดินมาเนี่ยแบบ
นี่ คือ
วิวสวย
ดีไม่ดีไม่รู้แต่มันดูสวยจริงๆนะฮะแล้วมันก็มองลงไปเนี่ยถ้าวันไหนที่มันไม่มีหมอก แล้วเป็นวันที่ไม่สมมติไม่ใช่หน้าหนาวเนาะมันคงจะแบบว่าเห็นวิวแล้วก็แบบเห็นทั้งเมืองเลย
อืม อืม ใช่แล้วก็เขาถามว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงชื่อนี้นี่เพราะว่ามองไปนะคะ
ครับ
มันจะแบบเห็นแสงสีแดงสีเหลืองสีนู่นสีนี่มันเหมือนเครื่องประดับ
อ๋อ เหมือนอัญมณี
เหมือนอัญมณี มันก็คิดได้
โอเค
พี่ฟุกคะพี่ฟุกจะพารีมากินอาหารแบบแนวไหนคะเนี่ย
พี่บอกตามตรงไม่รู้เลยเขาบอกว่าให้มาก็มาคือไม่หรอกมันขึ้นมาถึงนี่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็มันก็มี
ใช่ มันคือร้านของบนนี้
ร้านของบนนี้ก็ลองกินก็ไม่เสียหายอะไรเนาะอย่างน้อยเนี่ยก็กินวิวอ่ะแน่ๆ
อืม
นะครับ
เอาจริงนะตอนแรกอะแบบคิดว่าแบบร้านบนเขามาถึงแล้วแบบ
อืม
การตกแต่งร้านอะไรเงี้ยลีคิดว่าอาหารมันจะต้องแบบ ไม่ได้อะ เท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมคะแต่อาหารเขาจัดมาสวยเลยอะค่ะ
ครับมีแฮม ผสมปลาด้วย ข้างล่างเป็นแซลมอน
ค่ะ
smoked salmon มันคืออาหารที่รสชาติค่อนข้างดีสำหรับร้านอาหารที่เน้นวิว
อันนี้นะคะเปิดกลางวันด้วยเปิดตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 ครึ่ง
ครับผม
ค่ะแล้วก็เปิดเย็นอีกที
ตอน5 โมงถึง2 ทุ่มดังนั้นก็
ใช่ค่ะ
คือเดาออกว่าเขาต้องรีบกลับไงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันต้องมีรถไฟรถรางกว่าจะถึงบ้านเนอะ
อืม
ก็เลิกเร็วหน่อยแต่ดีแล้วครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมากลางวันเนี่ยผมว่าอาจจะสวยกว่าเพราะมันเห็นวิวทั้งหมดไง
ใช่จริงๆน่าจะมากลางวันเพราะว่า เมาส์มอยวะเนี่ยนะคะ <laughs> ค่อนข้างสูง
มาเม้าท์มอยหวะกันกลางวันเนี่ย
แล้วก็พอสูงเนี่ยเราเห็นวิวกว้างมากอะ
ครับ
แล้วมันจะชัดเจนเพราะว่าสว่างกลางคืนนะเรียกว่ามันก็จะต้องสวยอีกแบบ
ครับ
เพราะว่ามันมีไฟเต็มไปหมดเลยอะค่ะแต่มันต้องเป็น
อืม
clear sky แต่เรากำหนดไม่ได้
ใช่
อย่างวันเนี้ยเจอขัดจังหวะ
อืม
<laughs> เจอหมอก มองไปก็เลยแบบว่า มัวมัวหน่อย
ครับ กินต่อ
นี่โหมาหน้าตาดีมาก
คือหอมกลิ่นเนยมากอ่ะ
พายแน่ๆ
โอ้โหย
โอ้ อ๋อซุป เหรอ
มันคือเนื้อโอ้โหแต่ร้อนมากครับ
กินยังไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ฉะนั้นถ่ายรูปก่อน คนไทยอย่างเรา
ฮะ
สัญญาณทรูก็แรงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลีชอบส่งรูปอาหารไปอวดเพื่อนพี่ฟุกเป็นไหมคะ
อ๋อ ไม่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ส่วนใหญ่ผมจะโพสต์ Instagram เอา
อ่าโอเค
ไม่ค่อยส่งไปอวดเพื่อนเพราะว่าให้เขามาดูเอง
อืม
อร่อยฮะ
อืม
ชอบนะชอบ
ร้านนี้สรุปนะคะ คืออย่างที่บอกไปค่ะว่าถ้าเกิดว่ามาที่นี่ก็มาทานเอา feel อาหารไม่ได้น่าเกลียดคือแบบทานได้
อืม
ทานเอา feel
แต่ไอของหวานเนี่ยดีนะ
เนาะ อืม
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ Rusutsu Resort ซึ่งที่นี่เนี่ยนะครับนี่ในฤดูหนาวแบบนี้นะฮะก็แน่นอนครับหิมะมากมายก็จะมีกิจกรรมนะครับให้เล่นมากมายเลยที่เกี่ยวข้องกับหิมะนั่นเองเดี๋ยวจะเห็นคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าจะมีคนเนี่ยเล่นสกีสโนว์บอร์ดนะครับมีการ ลากเลื่อนโดยหมานะครับแล้วก็ยังมีโอ้โหอะไรเยอะแยะมากมายแต่ในฤดูปกติครับคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วเขาทำอะไรกันในฤดูปกติปกติจะเป็นสวนสนุกครับนี่ถ้าเรามองไปนะฮะเราจะเห็นมีโครงของสวนสนุกอยู่นะฮะมีรถไฟเหาะโน่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมี shopping complex อะไรเต็มไปหมดเลยคือเรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวเนี่ยนะฮะมากันได้ทั้งปีเลยทีเดียวแล้วก็มากันได้ทั้งครอบครัวด้วยนะครับ รู้สึกว่าตัวเองเป็นหมีเป็นครั้งแรกในชีวิตเพราะว่าใส่ไปอยู่ 4-5 ชั้น แล้วก็ แต่บอกตามตรงนะฮะใส่ขนาดนี้ตอนนี้ข้างในอุ่นมากเลยอ่ะคือรู้สึกอุ่นกว่าอยู่กรุงเทพอีก
ชิวชิวมาก ที่สำคัญคือมันลุกไม่ขึ้น
The weather now. It's windy out there. มิน่าไม่เห็นหนาวเลย นี่มันแค่-4เอง ธรรมดามาก
กิจกรรมแรกที่เราจะเล่นที่นี่นะคะ ก็คือหมาลากเลื่อนค่ะ นี่เดี๋ยวเรา imagine เอาไว้ใช่ไหมว่าหมาลากเลื่อนมันจะเป็นพันธุ์นู้นพันธุ์นี้ไม่นะคะ ที่นี่มันจะมีหลายพันธุ์มากๆ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ นี่พี่ฟุกพร้อมแล้ว เดี๋ยวเขาจะอธิบายด้วยนะว่าจะเล่นยังไงไปดูเลย อย่าเพิ่งงงนะคะว่าเมื่อกี้ที่ลีบอกว่าใช้หมาลากเลื่อนเนี่ย อันนั้นจริง แต่เมื่อกี้นี้เนี่ยคนเขาพาเราไปทางที่หมาจะพาไปอยู่ เหมือนว่าซ้อมอยู่ว่าแบบมันจะเป็นประมาณนี้นะ อย่างนี้นี่ มีการซ้อมด้วยเนอะพี่ฟุกเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ได้ความรู้ใหม่ เวลาวิ่งนะคะ หมาเขาจะไม่ใช้ตาวิ่ง เขาจะใช้จมูกวิ่ง
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผิดครับ เพราะหมาเนี่ยใช้ขาวิ่งแน่นอน อันนี้ผมชัวร์แต่ว่าเขาคงแปลผิดอ่ะ คือเขาใช้จมูกในการนำทาง
นั่นแหละ
แปลมาบอกว่าใช้หมาใช้จมูกวิ่ง
ก็บอกว่า
มันจะวิ่งยังไง
<laughs> นั่นแหละคือ point อ่ะของเขาเขาบอกว่าคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่าไปแถวนั้นเขานำทางตัวเองด้วยจมูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าขวางเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอุบัติเหตุได้
ใช่ใช่เดี๋ยวมันเลี้ยวอุ๊ด <laughs> อย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
Thank you very much. ตอนนี้ก็เขาก็ได้สอนวิธีขึ้น sled เรียบร้อยแล้ว มันง่ายมากนะฮะจากที่ฟังก็แค่ยืน balance lean มาข้างหน้าหน่อยนึงอย่าไปข้างหลังมากไป
เที่ยวไหมคะค่ะ
เพราะจะไปข้างหลังมากไปเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าทำอะไรไม่ได้
โอเค
แล้วเวลาเลี้ยวซ้ายอ่ะเราก็เอนน้ำหนักข้างซ้ายเหมือนเล่นสกีอ่ะนิดนึง แค่นี้เวลาเบรกก็เหยียบ
หมาพยศงานเนี้ย สนุกไหมอุ้ย
สบาย แต่คือแบบว่าคุณผู้ชมคือน้ำตาไหลอ่ะ คือไม่ได้ดีใจนะ มันเย็น
ขนาดอยู่ใส่แว่นนะ
<laughs> ลมมันพั ดเข้ามาในแว่นตาครับ แล้วก็มันก็เย็นจนน้ำตาไหลอ่ะ แต่มันแบบสบายมากแล้วก็คือผมรู้สึกว่ามันแบบ
ค่ะ
เงียบมากเลยอ่ะ แต่ผมคงเงียบเพราะใส่ไอ้หูเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันแบบ
อะไรอ่ะ
ชิลมากเลย
เฮ้ยน่ารัก เฮ้ย ลงมาแล้วค่ะมันไม่น่ากลัวเลยสรุปคือ ตอนแรกลีคิดว่ามันจะเร็วกว่านั้นนะ อันนี้มันเร็วพอดีเร็วแบบน่ารักอะหมาน่ารักอะแล้วก็ขี่ไปก็ลุ้นไปว่าหมามันจะไหวไหม <laughs> สนุกค่ะ
โอเคนะ
น่ารักอะตัวเนี้ย
เอาละครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะขึ้นม้าแล้วนี่ ผมไม่ได้ขี่ม้ามานานแล้วเคยขี่แต่แถวหัวหินอะไรเงี้ย
แต่ม้าที่นี่ดูใหญ่ดีนะ
ขี่ม้าท่ามกลางหิมะมันชิลมาก
ค่ะม้าลีได้เวลาอึนะคะก็ขอให้มันอึแป๊บนึง อ้าวม้าพี่ฟกอึบ้าง
เอา อะไรกันเนี่ย Deep snow yes
โอ้มันเดินยากมากนะเนี่ย
No problem. Very very slowly horse. No problem.
หิมะมันนิ่มและสูงมากม้ามันเก่งนะเนี่ย
ใช่ครับ
เขาจะพาไปทำอะไรก็ยังไม่รู้ รู้แต่ว่าชิลและสนุกดีนะพี่ฟุ้งเนาะ
คือผมชิลมากเลยท่านั่งเนี่ยไม่ได้ดูน่ากลัวสักนิดเลยคือดูชิลชิล
ปรากฏความ สวยมากอะค่ะคือวันนี้เป็นวันที่หิมะตกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตนะคะตามกิ่งไม้เราจะมีหิมะเกาะปกคลุมอยู่หมดเลยมันก็น่ารักมากอะ Facial <laughs> เขาบอกไงพี่ฟุกบอกว่าคนเราอ่ะถ้าแบบหน้าโดนความเย็นเยอะๆอ่ะมันจะรูขุมขนปิดมันจะตึง
ครับ เวลา ใช่รับรองว่ากลับไปรูขุมขนไม่มีเลย
ตอนนี้หน้าลีตึงมาก <laughs> หุยวิวมันสวยมองไปมันขาวแล้วแบบ
นี่คือเหมือนอยู่คริสต์มาสทุกวันเลยอะ
เจ๋งอ่ะ ผู้ชมคะตอนนี้พี่ฟุกของเรานะคะหัวแข็ง
หัวแข็งปังเลยอะ
<laughs> ส่วนลีหน้าแข็ง
คือตัวไม่หนาวอะแต่หัวแข็งปังเลยครับ
คือเวลารถมันวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะคนหน้าสุดเนี่ยจะซวยนิดนึงนะ
มันแบบมันหัวแข็งเลยอะเพราะว่ามัน
คือมันเจอหิมะดีดไง
ตรงนี้เนี่ยนะฮะไอ้ cable car เนี่ยมันเชื่อมทั้งหมด3เขาด้วยกันเลย่
ใช
โหสุดยอดจริงๆนะฮะเรียกว่ายิ่งใหญ่มีอะไรให้ทำผมว่ามันอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ
เฮ้ย
ไม่
อาทิตย์นี่คือต้องสกีต้องอะไรด้วย
ใช่คือถ้าเป็นคนที่ชอบเล่นสกีอะไรเงี้ยนะฮะผมว่ามันอยู่ได้แบบเฮ้ย
ใช่
สบายเลยอะแล้วมันมองไปทางไหนมันสวยไปหมดเลยดูดิ
แสดงว่าเหมือนว่า transportation ที่เขาเอาไว้ข้ามเขาก็คือ cable car เนี่ยเหรอพี่
ใช่เพราะว่าเป็น
เท่ไปปะ
ไม่เพราะว่าเป็นอันเดียวที่แน่ๆคือไม่ต้องไปขุดไม่ต้องไป นึกออกไหมถ้าเป็นถนนน่ะน้องลีนึกออกไหมมันต้องมานั่งโอ๊ย มันยากนะ
คือเมื่อกี้นั่งรถมาก็เข้าใจชีวิตถีชีวิตคนที่เมืองหิมะเลยเขาบอกทุกเช้าชีวิตประจำวันคือมาขุดไอเนี้ยหิมะออกหน้าบ้านมันถึงจะแบบขับรถขับอะไรออกได้อะค่ะ
ใช่
หิมะนะทำให้ลีคิดว่ามาเที่ยวอะสนุก
เหมาะแล้ว
ถ้าอยู่จริงๆเนี่ยโอ้โหไม่หนุกเพราะแต่ตอนนี้ค่ะพี่ฟุกหนาวมากแล้ว
ไม่หนุก อืม
แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพี่ฟุกต้องเริ่มหิวแล้ว
อ๋อหิวมานานแล้วเดี๋ยวคือตอนนี้หิวแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นซื้อของนิดหน่อยอะไรกันดีกว่าเนาะแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวเราจะมีพาคุณผู้ชมไปทำไอศครีมด้วย
แล้วก็เดี๋ยวลีว่าลีพูดแทนพี่ฟุกเองเหอะ
รู้ไหมทำยังไงไอศครีม
โอ้ ไม่ต้องพูดละ
ทำไม
รู้สึกเหมือนอยู่จะแย่มากเลยตอนนี้
หมายถึงว่าปากคุณไม่ขยับใช่ปะ
หนึ่งคือปากแข็งสองคือเสียงไม่มีพูดเหมือนแบบร้องเพลงอยู่ในเสียงพักก่อน
เออจริงว่ะ
นะเดี๋ยวรีพาไปช้อปปิ้ง
นี่ วิธีทำไอศครีมง่ายไหมครับ เอาอะไรเนี่ย นี่เนี่ย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP ศุกร์หน้านะครับจะพาไปดูครับว่าภายในรีสอร์ทแห่งนี้นะครับยังมีอะไรให้ทำกันอีกบ้าง แต่ขอบอกครับว่ามันครบวงจรและน่ามามากๆ ติดตามความเคลื่อนไหวของเหล่าพิธีกรทุกคนได้นะครับใน Instagram ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับและเข้ามาพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้นะครับใน Facebook และ Instagram ของหนีเที่ยวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ศุกร์หน้า 11 โมงเช้าสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำไอศกรีมไม่ใช่เหรอ
มันคนละแบบกัน
เอาเหรอ
ค่ะ อันนี้แบบคนเรานะ ถ้าเจอของที่ชอบแล้วเจอของโปรดนะ เราต้องคว้าไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดไปอับดับหน้าเนี่ย ไม่รู้จะเจออีกหรือเปล่า ใช่ไหมพี่ฟุกฉะนั้นลุย
เจ๋งอ่ะ
เฮ้ยลิไม่ได้เต้นท่านี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้เต้นตามเขาเต้นของเขา
พี่ฟุกลองสิ
เฮ้ยมันน่ารักมากอ่ะ
ไม่ได้เล่นในนี่แน่เลยเนี่ยจริงๆเดินไปหามิกิ
ช่วยหรอก เบรก เบรกก็เบรกเนี่ยอ๋อโอเคโอเคเบรกเบรกอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเบรก เออสนุกดีว่ะ
อ้าวอยู่ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย ซ้ายขวาไงเบรกด้วยเบรกด้วยเฮ้ย